สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูวิธีการใส่ขอบ ผ้าถุงตัวนี้นะคะ ขอบโค้งแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นเข้าแบบอมขอบนะคะ วิธีการใส่ก็จะ ง่ายค่ะนะคะ แล้วเวลาเราเลาะงานหรืออะไรก็จะเลาะง่ายค่ะ เพราะว่าเรามีการเย็บอยู่ที่เดียวคือตรงนี้เขาเรียกว่าการอมขอบเวลาเราเลาะขอบนะคะ ถ้าสมมุติได้แก้เอวอ่ะเราก็เลาะตรงเนี้ยที่เดียวเลยค่ะนะคะ ขอบเขาก็จะหลุดออกง่ายๆเลยค่ะ อยากรู้ว่าขั้นตอนการทำเป็นอย่างไร เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ค่ะ เรามาดูวิธีการเย็บขอบกันนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ ขอบเนี่ยอันนี้อ้อยก็กัดออกมาแล้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ เมื่อเราใส่ซิปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมีการติ๊กหัวซิปค่ะว่าตรงนี้นะว่าขอบเวลาเขาใส่เขาจะได้ชนกัน เวลามาติดตะขอนะคะ ขอบแบบนี้เขาเรียกก็เป็นขอบแบบว่าอมขอบนะคะ เราจะทำขอบสำเร็จมาเลยนะคะ แล้วเราก็สวมเข้าไปตามนี้เลยค่ะ นี่ตามที่เราติ๊กตำแหน่งของเอวไว้นะคะ นะคะ เราก็สวมเข้าไปได้เลย เนี่ยขอบแบบนี้จะทำให้เราแก้งานง่ายด้วยค่ะนะคะ แก้งานง่าย เพราะว่าเย็บรอบเดียวค่ะนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าเย็บแบบอมขอบนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเย็บกันนะ นี่อันนี้อ่ะกัดไว้เหมือนเดิมก่อนค่ะ นี่อันนี้เป็นด้านของฝั่งขวามือนะคะ นี่ป้ายของเราจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เปิดป้ายนะคะ เนี่ยตัวนี้เย็บล็อกอยู่ เพราะฉะนั้นป้ายที่เป็นด้านบนเนี่ยก็คือด้านติดตะขอตัวบนอ่ะเขาจะอยู่ด้าน ชิ้นหน้านะคะ อยู่ด้านขวามือของเรา ส่วนสำหรับเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นอยู่ชิ้นหลัง และตรงที่เรายื่นไว้เนี่ยก็คือเอวสามสิบสามอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เรามีการเผื่อยื่นไว้ว่าเอาไว้รองตะขอได้ด้วย แล้วก็เอาไว้แก้เอวได้ด้วยค่ะนะคะ ถ้าเราแก้เอวเราก็แค่เลาะ รอบเดียวค่ะนะคะเวลาเราเลาะเราก็เลาะเส้นนี้เส้นเดียว แล้วหลังจากนั้นเราก็ขยายเอวได้เลยนะคะ แล้วขอบตรงนี้ที่เราเผื่อไว้นี่ก็เราก็จะเอาไว้ขยายค่ะนะคะ เพิ่มได้นิ้วถึงนิ้วครึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครมากกว่านั้นหรืออะไรเราต้องมีผ้าต่อนะคะ ก็เป็นผ้าที่เราต่ออยู่ด้านในค่ะ เพราะว่าที่เราไม่เผื่อไว้เยอะตั้งแต่ที่แรก เพราะว่า คือไม่งั้นเขาจะยาวยื่นเกินไปนะคะ อ่ะทีนี้ตรงนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรากำหนดไว้ที่สามสิบสามอยู่ตรงนี้ เราก็ไล่ขอบมาเนี่ยค่ะ เนี่ยข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นขอบเอวที่เราติ๊กไว้ตามตำแหน่งเนี่ยค่ะนะคะ เนี่ยเราก็สวมเข้าไปแบบนี้เลย นะ มา มาดูขั้นตอนการเย็บกันค่ะ เริ่มต้นจากด้าน ชิ้นบนก่อนนะคะ เราก็จะเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ อันนี้ความถนัดแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ของอ้อยจะย้อนเข้ามาหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายื่นตรงนี้ไม่ดีตรงนี้ ตรงนี้หัวเขาจะเหมือนกับเหลือนะคะ ก็จะเย็บย้อนมานิดนึงนะคะ แล้วค่อยกลับลงไป นี่ค่ะสักสองสามรอบนะคะ อ่ะแล้วเราก็หมุนผ้ากลับมา ใครจะเริ่มจากตรงนี้เลยก็ได้ แต่การเริ่มจากตรงนี้อย่างที่บอกว่าบางทีหัว ขอบของเราอ่ะเขาชอบยื่นออกไปนะคะหลังจากนั้นเราก็วางไว้ค่ะนะคะ ก็วางมาเลย นี่ค่ะมาค่ะ นี่นะคะตรงนี้เราก็ปล่อยเข็มหมุดแล้วก็เอามือกรีดแบบไม่ให้ตรงนี้เขาย่นนะคะไล่ผ้าได้ด้วยนะ นี่ค่ะค่อยๆจับไป นี่เราก็ดูนะว่าขอบเขาพับอะไรไหมอะไรไหมข้างล่างเนี่ยค่ะค่อยๆค่อยๆถอดเข็มหมุดไปเรื่อยๆ เอามือกดช่วยด้วยค่ะ ตรงนี้เขาจะหนาเพราะเป็นช่วงที่เราใส่ เป็นช่วงที่เราป้ายนั่นเองนะแล้วก็ไป แบบนี้เลย ทีนี้รู้สึกว่าตรงนี้มันจะปิ้นหน่อยไงเนี่ย มาค่ะ พอเราจะพอเราจะจะเย็บต่อเราก็ปักเข็มไว้ก่อนนะ เนี่ยค่ะก็เอามือช่วยด้วย เนี่ยจากเขาก็จะไถไปเนี่ยนะเราก็จะต้องแบบเขี่ยผ้าให้ดีหน่อยนะคะ ตัวนี้ เข็มปักไว้ก่อนนะ อันนี้นะคะ เราค่อยๆนี่พับไป เนี่ยเริ่มไปเงี้ยค่ะเนี่ยจับไป จับเนี่ยไปไล่ผ้าไปเงี้ยค่ะบางทีอย่างที่บอกว่าจักรเขาจะถีบหน่อยนะ ตรงนี้เราก็นี่ไปค่ะ ตรงนี้เขาจะเนี่ยตรงนี้เราก็นี่ไป นี่นะคะอ่ามาเลยมาแล้วแล้วก็วกกลับขึ้นมาข้างบนค่ะมาเย็บขอบบนด้วยนะเขาเรียกว่าการกดริม กดริมเล็กค่ะ จากนั้นก็หมุนหมุนกลับมาจ้ะ นี่จ้าใกล้สุดแล้วนะคะ เราก็อ่ะลองดูแล้วก็วกกลับมามาต่อได้ที่เราเริ่มไว้นะคะนี่เราก็เย็บระวัง อันนี้เราก็วกกลับมาค่ะ วกกลับมาอ่ะเลยมาสักประมาณหนึ่งนิ้วจากที่เราเริ่มไว้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะนี่จ้าแบบนี้ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะนี่ขอบของเขาก็จะอย่างนี้แหละค่ะนี่เขาก็จะตรงแบบนี้เลยนะคะถ้าเราระวังหัวสิบไว้เขาก็จะแบบนี้เลยค่ะนะคะ นี่แบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะต่อเนาะเดี๋ยวให้พาดูที่โต๊ะนะอันนี้มันแคบอ่ะที่มันแคบนะคะ นี่ค่ะก็เป็นแบบนี้ค่ะขอบโค้งนะคะนี่หน้าหลังก็เป็นแบบนี้จ้ะ นี่ข้างในก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะอ่ะไปเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะนะคะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกครั้งนะ
เสร็จแล้วค่ะผ้าถุงป้ายทบนะคะ ทุกคนมีสองตัวนะคะไซส์เดียวกันค่ะเจ้าของเดียวกันนะคะอันนี้หลังจากที่เราติดตะขอแล้วนะคะเราก็ขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะมาทำก็คือการเปิดป้ายนั่นเองนะคะอันนี้เปิดไว้นิดหนึ่งเพราะว่าเป็นการสอยชายแล้วนะคะเราก็จะเห็นว่าจากตรงนี้ที่มีการล็อกไว้นะคะสิบนิ้วแล้วก็เว้นไว้สักประมาณครึ่งนิ้วคือแบบนี้หลังจากนั้นเราจะมาล็อกเปิดป้ายกันค่ะก็วิธีล็อกก็ล็อกอันนี้เป็นป้ายซ้ายทับขวานะคะทุกคน เราก็ล็อกได้เลยค่ะเพราะว่าเราจะมาล็อกตรงนี้แล้วก็เก็บงานด้วยการรีด ตรงนี้ออกนะคะ จนมาชนตรงนี้นะคะนี่ อย่าให้เกินนะ นี่จ้าได้แล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะนี่ป้ายทบก็เป็นแบบนี้ค่ะเรามาดูตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองคือตัวนี้ค่ะนี่อันนี้ก็สอยชายแล้วนะคะเปิดไว้หน่อยหนึ่งแล้วตรงนี้ก็มีการเว้นรูไว้นี่ค่ะตรงนี้นะคะ นี่นะเราก็จะเปิดถ้าเป็นซ้ายทับขวาเนี่ยการเปิดป้ายจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะก็จะทำต้องทำอย่างนี้ค่ะ เราก็เลยเลยค่ะนี่นะคะ แบบนี้เลย นี่นะ ใครใครยังไม่แม่นใบมีดโกนอย่าเพิ่งใช้นะ ใช้เข็มล้อหรือหรือกรรไกรแงบๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ตรงนี้ใกล้ตรงนี้เราต้องระวังหน่อย อ่ะถึงแล้วค่ะถึงยัง อ่ะ ถึงแล้วค่ะนี่ สิบนิ้ว นี่ตรงนี้ยังไม่ถึง นี่ค่ะอ่านี่ถึงนี่แล้วนี่ที่เราเว้นไว้เนี่ยค่ะสิบนิ้วนะคะ ก็เป็นแบบนี้จ้าหลังจากนั้นเราก็ไปเลาะเอาเศษด้ายออกนะคะแล้วเราก็มารีดเก็บตรงนี้ค่ะที่เขาเป็นรอยเย็บตรงนี้ที่เขาเป็นรอยอยู่นี่นี่นะแล้วก็รีดออกไปนะคะก็เดี๋ยวมาดูตอนที่เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะรีวิวตอนที่เก็บรีดเสร็จแล้วนะคะมาดูนะคะ ค่ะ ขอบเมื่อเราเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะนี่ค่ะแบบนี้ค่ะขอบโค้งนะคะเราก็เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้เราก็ติดตะขอนะคะตัวบนก็อยู่ฝั่งนี้ฝั่งด้านหน้านะคะตัวล่างก็อยู่แบบนี้ค่ะนะคะ นี่ค่ะขอบก็จะสวยงามค่ะทุกคนนะนี่ค่ะผ้าถุงป้ายทบสำเร็จรูปซิปข้างขอบโค้งก็เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะก็หวังว่าการจัดทำคลิปของอ้อยจะมีประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะคะมีทั้ง YouTube แล้วก็เพจนะคะแล้วก็มีทางตอตอค่ะอันนั้นเป็นการรีวิวเฉยๆนะคะส่วนทางด้านความรู้ให้ดูเต็มๆทางด้านเพจและ YouTube นะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ